รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมิถุนายน 2566 นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการงานครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปครับสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับก็มีไพ่สวยๆรออยู่นะครับติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็ พอเดือนมิถุนายนนะครับผมเชื่อว่าปลอดโปร่งขึ้นโล่งใจขึ้นนะครับดาวที่เป็นคู่ศัตรูเล็งลัคนาอยู่นะครับขยับออกแล้วนะครับดาวพุธขยับออกไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่ดาวพฤหัสนะฮะซึ่งส่งผลดีนะฮะต่อตัวคุณเองนะครับเป็นราชาโชคนะครับแล้วก็ตัว ดาวพระราหูนะครับซึ่งก็คงจะคุ้นชินอยู่กับความเขาเรียกอะไร อิทธิพลของราหูอยู่แล้วนะน่าจะปรับตัวกันได้ขั้นหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของคุณเองเนี่ยนะฮะก็คิดว่าน่าจะปลอดโปร่งขึ้นทีนี้มาดูสิครับว่านะจังหวะของดาวของตัวเองเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนจังหวะดาวของตัวคุณเองตอนนี้ไปอยู่ที่ภพการงานครับดังนั้นการงานเป็นราชาโชคนะครับเต็มไป1เดือนเป๊ะๆเลยนะครับเพราะว่ากว่าจะขยับออกก็30มิถุนายนดังนั้นเนี่ยเรื่องงานเด่นครับเรื่องงานเด่นนะครับความเป็นราชาโชคนี่เรียกได้ว่าจังหวะมีอะไรดีๆอะไรที่จะเกิดผลดีเนี่ยมันจะมีมาในช่วงนี้นะครับนะเป็นผลดีผลได้นะครับตั้งแต่อดีตเลยนะครับคือเราทำอะไรมาในอดีตเนี่ยนะฮะแน่นอน ความที่มันจะกว่ามันจะส่งผลเนี่ยบางทีมันก็ต้องรอจังหวะความเป็นราชาโชคนี่แหละนะครับแล้วก็ยิ่งมีจังหวะดาวอังคารนะครับถึงจะเป็นนิดนะครับก็มาช่วยส่งเสริมอยู่นะครับช่วยส่งเสริมอยู่ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับทีนี้มาดูเรื่องการเงินนะฮะการเงินเนี่ยกับการงานเนี่ยแหมมันก็นะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าดาวมาอยู่คู่กันเลยดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังไงก็คงต้องมีการเสริมกันอยู่นะครับเพราะว่ามีความเป็นคู่มิตรกันอยู่ถึงดาวการเงินเนี่ยจะมีมาตรฐานที่ค่อนข้างอ่อนสักนิดนึงก็คือเป็นนิดนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงจะต้องทำหลายอย่างหน่อยนะทำหลายอย่างหน่อยนะแต่ว่าก็ มันก็เสริมกันนะดังนั้นเนี่ยเรื่องที่ว่าเราต้องอาจจะต้องทำเยอะหน่อยแล้วเพื่อให้ได้มากเท่าที่เราต้องการเนี่ยก็คงจะเป็นประมาณนั้นนะครับเพราะว่าแต่ละโปรเจกต์แต่ละเรื่องแต่ละอะไรที่ทำเนี่ยก็คงจะเรียกว่าได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ากำลังดาวมันค่อนข้างอ่อนอยู่นะครับที่แถมกำลังของตัวเราที่จะไปทำเนี่ยมันก็คงจะอ่อนตามกำลังของเรื่อง ความเป็นอังคารนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องหาอะไรทำที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ใช้สมองใช้ปัญญามากกว่านะครับจะหักหานเอาด้วยแบบว่าโอ้ชั่วโมงยาวๆทำเต็มที่อะไรอย่างนี้คงไม่ได้นะครับคงไม่ได้เพราะว่ากำลังดาวอังคารมันอ่อนอยู่นะครับก็แต่ว่าเขาคงจะต้องมีตัวช่วยอื่นนะครับเพราะว่าจังหวะที่ดาว เจ้าเรือนภพลาภะเนี่ยนะฮะมาเป็นราชาโชคด้วยเหมือนกันและเป็นราชาโชคในภพสุภาด้วย นะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่า จะเป็นลักษณะของการทำน้อยได้มากมากกว่านะครับในช่วงตรงนี้นะครับประกอบกับดาวเกตก็มากระตุ้นอยู่ในภพลาภะด้วยนะครับก็วันที่กระตุ้นก็วันนี้เลยครับวันที่อัดคลิปนี่แหละครับดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าคงจะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นเรื่องเก่าเรื่องอดีตเนี่ยจะย้อนกลับมาส่งผลดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องการงานการเงินชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้ผมว่าค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีทีเดียวไปทางดี ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ในการออกคำพยากรณ์นะครับก็มีคำถามมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็เลือกไพ่มา1กองจากกองทั้ง4นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะคะ ทำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับโอ้คิดอะไรได้ต้องไวเลยครับให้ไวให้เร็วนะครับช้าไม่ได้นะครับแม่เปรียบประดุจอินทรีจับเหยื่อนะครับมัวแต่ลังเลนี้ไม่ได้นะครับมันจะหลุดมือไปดังนั้นเนี่ยโอกาสมาแล้วครับโอกาสมาแล้วคิดอะไรได้นะฮะหรือมองเห็นโอกาสอะไรนะฮะตัดสินใจทำได้ทันทีนะจังหวะความเป็นราชาโชคนะครับของดาวประจำตัวนั่นแหละมันจะช่วยส่งเสริมนะครับทำให้ตัวเรานะสามารถที่จะทำให้สำเร็จได้โดยง่ายนะครับทำให้สำเร็จได้โดยง่ายนะครับแต่ต้องฉับไวแต่ต้องรวดเร็วเรียกว่ามัน speed is the key เลยทีเดียวนะฮะเขาเรียกว่าความว่องไวเท่านั้นจะเป็น ตัวบ่งชี้ถึงความสำเร็จนะครับเดี๋ยวนี้โอกาสมันต้องแย่งกันนะครับมันไม่มีโอกาสอะไรที่มาตั้งรอเราอยู่นานๆนะครับโอกาสนะฮะเป็นของคนที่เสาะแสวงหามันนะครับเมื่อเห็นมันก็ฉกฉวยมันไว้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับจังหวะดาวตอนนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ทำได้ครับคว้าไว้เลยนะฮะคว้าไว้เลยไม่ให้หลุดมือ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับโอ้โหตอนนี้ก็ยังถือว่า ยังเป็นช่วงจังหวะที่ ฝันไปเรื่อยๆนะครับมันคือไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาสหรือว่า เราเป็นเหลวไหลนะครับแต่ว่ามันจะเป็นจังหวะที่เรียกว่าอะไรที่มาเสนอหรือมาเกี่ยวข้องหรือกับเราในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรที่ยังดูจับต้องไม่ได้ชัดเจนนะครับจับต้องไม่ได้ชัดเจนนะครับบางเรื่องก็ดูจะเป็นเรื่องเกินจริงไปอะไรไปนะฮะตัวท่านเองก็เป็นคนมีวิจารณญาณนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้จะไปหลงไหลได้อะไรกับทุกอย่างคือพิจารณาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่นะฮะมันก็ยังไม่ใช่ดังนั้นอาจจะต้องรอไปสักนิดนึงก่อนลองดูครับอะไรที่มันเหมาะกับเราเนี่ยบางทีมันก็จะเรียกได้ว่าเราคิดเรา ทำอะไรเนี่ยมันก็จะได้นะฮะแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่จริงๆเนี่ยก็คงจะยากนะฮะก็คงจะยากไม่เป็นไรจังหวะดาวตรงประจำตัวยังดีอยู่นะโอกาสเลือกอะไรที่มันเหมาะเนี่ยยังมีอยู่นะฮะมีอยู่จริงๆเรื่องการงานเรื่องอะไรต่างๆใจเย็นนิดนึงฮะบางเรื่องนี่มันไม่ใช่เรื่องจริง สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับก็เรียกได้ว่าความสำเร็จนะฮะมีมานะฮะความสำเร็จมีมานะครับทำอะไรมานะฮะเรื่องราวอะไรต่างๆบางเรื่องใช้ระยะเวลาในการทำนานนะครับถึงจุดนี้นะฮะสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จละโอ้โหตอนแรกก็คงวางแผนกันมานานแล้วครับว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ในที่สุดทำได้จนได้นะครับพอทำได้ตรงนี้แล้วเนี่ยโอกาสต่างๆเนี่ยมันเปิดนะฮะโอกาสต่างๆมันเปิดขึ้นมากนะครับเปิดขึ้นมากจริงๆดังนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่เรียกว่ามีความตั้งอกตั้งใจมาอย่างชัดเจนแน่นอนแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าจะได้รับโอกาสที่มากมายนะครับได้รับโอกาสที่มากมายความสำเร็จมันจะดึงดูดความสำเร็จอื่นๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตัวความสำเร็จจะทำอันเดียวแล้วจบไม่ใช่ฮะมันจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าคุณทำอะไรได้คนเขาก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมคนเขาก็อยากจะเข้ามาสนับสนุนนะมันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่4นะครับโอ้โหอันนี้ มาความว่าคนเราเนี่ยเวลาทำอะไรแล้วมันดูดีไปหมดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเขาเรียกว่าราศีราสารมันออกนะครับถ้าเดินท่ามกลางหมู่คนนี่เรียกได้ว่าโอ้โหโดดเด้งขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับคือไอ้ความโดดเด่นเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับความโดดเด่นย่อมดึงดูดสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดีเข้ามานะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการที่ตัวเราเองจะโดดเด่นขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีเหมือนกับ <laughs> เขาเรียกอะไร เหมือนประกายเหมือนวาสนาเหมือนรัศมีอะไรสักอย่างนะครับมาถึงจังหวะที่ตัวเรามันทำได้ตัวเรามันทำดีนะครับมันถึงจะสว่างมันถึงจะโชนแสงขึ้นมานะฮะดังนั้นเนี่ยใช้จังหวะตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ครับในการที่จะทำเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะมันจะดึงดูดโอกาสและก็ดึงดูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์โพดผลมาสู่ตัวเองนะครับยังไงก็ขอให้สำเร็จกันมากๆนะครับใช้ช่วงจังหวะเวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดทีเดียวนะครับผม ครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเดือนมิถุนายน 2566 นะครับเป็นจังหวะเวลาที่เรียกได้ว่าการเงินก็ใช้ได้การงานก็ใช้ได้เงินอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่งานเนี่ยเรียกได้ว่าดีทีเดียวนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันมากๆนะครับชาวลัคนาราศีตุล